สบายดีสบายดีป้าลุงสบายดี
สบายดีพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นซื้อเอามาให้ร้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย นู่น
ซื้ออันนี้
นี่มันละร้านกับ
มาสู่ร้านกินนี่นะจักมันอีหยังดอกบ่ฮู้จักว่าอูดอกเออ
จักอีหยังเลย
จักกันเขาเฮ็ดอีหยัง
เกี๊ยวทอดฮอทดอก
แม่นบ่
เออ
นี่เลยน้ำจิ้มก็ได้ มา
เบิ่งเอาซิมมึงดูน้ำจิ้มมันแซ่บบ่เอ้ยมึง
กิน กิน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 อ่ะ กินโลด ฝนตกพี่น้องฝนเช้าเลยก็เลยอัน
แซ่บได้ค่ะ
มาตลาดแล้วก็มาแวะดินน้ำลาน แซ่บบ่
แซ่บเด้อแซ่บเด้อน้ำจิ้มแซ่บ
เออ
โอเคอยู่
มามาพี่น้องมากินอันนี้น้ำกันเด้อ
ทอดมันเพิ่มน้ำหนักพี่น้องเพิ่มไขมันเนาะ
เพิ่ม ไขมันเขาเอิ้นยังก่อนหน่อยเขาเอิ้นยังก่อนนี่
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด เออ
ฮอทดอก
กันบ่เป็นเอิ้น
จีจีจ้าจ้า
มาเล่นน้ำลูกน้ำลาน
โอ้โยโย่โอ้โยโย่
พ้นเช้าแล้วก็มาเลยได้
เอ้ยคุณจะเอาอ่อน
โคตรพ้นแต่ก็ดอพ้น
โอ้ให้
น้ำท่วมหมดเรือนข่อย
แม่
ไปให้
แมวมันคาบลูกมันมาเข้าในห้องอีกแล้ว
นั่นแหละแม่ลูกมากินนะ
กินนมกินขนมมึงได้เนี่ย
กินยังกิน
นมกับขนม
ฉันจะไปตลาดมาบ่
ก็ไม่ได้ไปนะ อ้นไปซื้ออัน แนวมา ตำ
กล้วยทอดใหม่ๆยังห่อนก็แซ่บ เนาะเพราะมันห่อนก็แซ่บ
คำนั้นห่อนนะเจ็บคำมันเย็นหรือเปล่าเอาขึ้นมาเนี่ย
เย็นแล้วบ่แซ่บ
นี้มันอะไรเด็กๆกับพี่น้องนะ
มันห่อนแล้วแซ่บมันกินห่อนๆนะ ตลาดกระแป้นเอิดเติดมันมีอีหยัง
อะไรเอาว่างเอาเหมือนเนาะ
อืม
ลอยแขนเนี่ย
มีหมูกับไก่
ทางนั้นก็เห็ดมาอยู่พี่น้อง มือเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ใส่มือจับก็เลยเมื่อยหน่อยนึง
มันเอาขากล่องมา
หัวขาก็มา
เบิ้งจิ้มมือน้ำจิ้มนะ
แซ่บได้
น้ำจิ้มกันยังห่อนๆนะก็จะเห็ดนะทอดใหม่ๆก็ได้นี่ก็ได้
โอเคเนาะ
อืม
แค่น้ำจิ้มกับข้าวตักมากินนะ
อืมแซ่บเนาะ แซ่บ3 อัน 10,000
พอซื้อนะ
อืมบ่ได้แพง
ถืออยู่ไร
คือ3 อัน 10,000
ผักพี่น้อง ผักกะหล่ำ
3 อัน 20 บาท ขายดีเด่นห่านขายขนมอันนี้นะ
เออ เขาพอได้ขายเนาะไอ้มอน
ขายดีดี เห็ดอันนี้ขายนี่ได้ขายเลยเขาเป็นเห็ดเนาะ
เอามันยากนะเอาเกี่ยวมาแล้วก็
ไปขายบนชุมชนน่ะนะบนโรงงาน
ห่อนะซื่อๆห่อแล้วมาทอดซื่อๆมันยากยังเกี่ยวกับซื่อเอา
ไปขายบนนั้นมีโรงงาน
อืม
ไปขายได้นี่
ขายดีแต่อยู่ในบุญกับกันเนาะ
นั่นแหละ
บุญถุงเลือดเขาเล่นเลยนะ
อยู่ตลาดก็ไม่ใช่เล่าผู้เดียวเจ้าเดียวนะขายนี่นะ
ในบุญถุงเลือดก็จะขายเครื่องเต็มแคมของเลย
เดี๋ยวนี้
อืม
เออ
เต็มตั้งแต่อาทิตย์หลังพวกไอ้หมอนี่
เออ
เสื้อผ้าห้างขายของกินขายเพอขายน้ำขายนั่นเต็มเนี่ย
ขายที่ที่เนาะ
อืม บุญออกพรรษาเด้ วันที่8เขาขายถ่านเราได้ล่วงหน้าหา
เขาก็ขายตัวที่เลยแล้วขายแต่พี่ไปแล้วเผื่อนั่นเผื่อ หอยมือมันเนาะ ก็ขายแต่พี่แล้ว
ค่าที่มันแพงเด้
ขายที่แพงต้องขายลายมือไป
แพง 6 ล้าน 7 ล้านค่าที่ฮะ แพงได้พี่น้องค่าที่
ส่วนหอยมือคำหนึ่ง
อืม
มือคำหนึ่งมือสุดท้าย
แม่น แล้วเราบอกขากล้องมาในบัดนี้
เออแซ่บเหอะเนี่ย บ่ลองบ่ฮู้บ่เคยกินจักเถื่อแม่มอนกัน <laughs> คือไปกินแล้วอะ
เกี๊ยว ทอด
เกี๊ยวทอดบ่เออ
เกี๊ยวทอดใส่ฮอทดอก
อืม
เป็นง่ายๆนึงเอาฮอทดอกมาหั่นหั่นแล้วก็ห่อห่อใส่เกี๊ยวเอาไปทอด
มันยังเหมือนกินแบบไร
ก็เสียบใส่ไม้ไอ้มอนเลย
มันก็คือลูกซีนนั่นแหละว่ะ
มันก็แบ่งมันเลย ร้านก็ลอก
แต่มันแซ่บกว่าลูกซีน
มามากินมากิน
มามาคนทอดนะ
เราอยู่ร้านเพิ่นกับผม
อืม
เมฆเอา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  โอ้โหโอ้โหเลย
มันสิแทงตามันแกะถิ่ม แกะถิ่มเลย
ให้แกะให้แกะออกรถบ่เป็นหยังเป็นหยังดอก
มามา
เห็นแยก ได้อยู่
เอาเอาเอา
เออ
อืม
เอาอีกเอาอีกอันนี้แม่ทมอนเลย
อืม
เอาเว้ยเออเออ
คนบอกกินนี่กินแกะมาไม่แกะนะ
แกะให้
เอา
มันแหลมๆเด้อแม่เฒ่าเด้อ
มันเล่นแทงตาเลย
แทมตาหลานเด้อ
ห่อนนุ่งเสือนะให้จะเถอะ
มันเป็นหวัด
บ่บ่ลิ้นไม่อันนี้ฮะบ่ให้
หนาวได้วังใดนี่ได้
เบิ่งก็ห่อนเถอะย่อยเถอะหยัง บ่เอาบ่เอาไม้มันสิแทง
เล่นไม่
บ่เอาไม้เด้อ มันจำแล้วจำนะ จำบ่
บ่ยอมจำดอก บ่ฮู้ดอก แมกน้อยเฮาไข่บัดพี่น้องหังกับไข่แหน่เบิ่งหมดนะ ขี้มูกมันยังย่ออยู่เหือสัตว์เลยเห็นบ่ เหือออกแล้วไข่แหน่แล้วแหละ
เบิ่งก็เหือนี่เบิ่งก็เหือฮะ
โอ้ยลืมเอาไปถูก
ฮ้อนฮะ
บาบาบา เด
อันนี้ก็มีอยู่
ดา
ฮ้อนเหือย่อยเหือย่าง กินได้ไหมหน่อย
กินนะเฮาเป็นมือกล่องเกี่ยวก่อน กินแล้วนะเฮาถ่ากินนี่สุกตำนะอ้นเป็นถาดป้าจะแซ่บอะไร นะตบมือเก่งเก่งเก่งเอา <laughs> กำลังว่าเก่งสิหักเลย
งาน โอ้ยถ้ามันงัดจะกระดอกกระเดี่ยแท้เอ้ย
บ่ได้เงะ บ่ได้ย่ำอื่นเลยนะหันคาคอแล้ว
เอ้ย บ่ยำยำบ่ทันได้แล้วอย่างอื่นน่ะ
หัน เออย่ำก้อนเลยบักละ
โอ้ยอุกอ่างเลย มันแหลกคนจะกลืน
อ่ะคุยไม่เท้าหมอนเบิ่งเด้อ
โอ้ยโอ้ย
หัน
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยเนาะ พื้นแล้ว
ป้า
พื้นแล้ว
กินน้ำกินน้ำ
เอาน้ำธรรมดาอ้นเอาน้ำอุ่นนะให้เรานะ เบิ่งไข่วัดอยู่นะคุณ
ข้าวอยากคืนนะ
ไอ้ ข้าวแต่อยากอื่นพี่น้องเอ้ย
บ่ท่านได้ยำยังข้าวอยากคืนน่ะ
ข้าวเทข้าวว่า
ตายได้แบบนี้นะตันผู้คอตายได้
โอ้มันเป็นน้อยๆจังซี่นะมันคาคอได
โอ้ย
เมฆเอ้ยกูตกใจเลยเนาะ
อันตรายได้แบบนี้
เอืออะเอืออะอยู่
มาได้ตามถาดได้
อยากแบบเผ็ดๆเฮาน่ะเนาะ เลือดแบบนั้นสดกัน
ต้องสิเพชรจีดอกมันสมัครเพชร
มันมนสิมาบ่ไอ้หมอน ยา มันสิตกนะเนาะ
ดูนะจะเลยจะตกเตียงซะ
โอ้ยลูกเอ้ย
จะกินอีกจะบ่ดิ ค่ะ เอา
เอาอีกแล้วเบิ่งโมดนั่น
ยำมันแหลกกันเด้อจะคืนเด้อ
ให้มันแลกก่อนจะเกิน
ตายกูไปฆ่าตายฆ่าคอเลยตัวอยากกินแนวใด
ตายแล้วแหละ ไม่เท่าซอกตัวแล้ว <laughs> ซอกไม่เท่าแล้วสิซอก
เวทใหญ่เลย
อ้าวอีหลีได้เนาะ
เอ้า
โอ้ยคุยน้ำนะบ่ทันได้คันบ่ เขย่าในนี่แหละก็ตบตบหลัง พันมันค่าอีหลีกะ พี่น้องเอ้ยคุณ
มันเขากินข้าวเหนียวนะกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดคอน่ะข้าวจะกลืนน่ะตาย
บ่
เราเคยกินข้าวขาว
นั่นก็มีบ่
มี
อารมณ์ดีได้พี่น้อง
ยำเขาบ่ทันได้แหลกค่ะ
อารมณ์ดีเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมฆน้อยฮะ
ยำเขาบ่ทันได้แหลก ข้าวจะกลืน
อารมณ์ดีอยู่น้อยหนึ่ง
ใครจะบอก
ใกล้แล้ว <laughs> จับให้เรา โอเคเนาะไอ้มอนเนาะบัดนี้เนาะ
ยังแปดไปด้วยหนึ่งก็พอ
เก้าเลยเด้
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มาหลินน้ำลูกน้ำร้านเด้อซื้อมาสู่กันกิน
ซื้อมาให้หลานเพิ่นกินพี่น้อง
บาย
ผู้ใหญ่ก็ลุยน้ำพี่น้องเอ้ย ลาไปละจ้าคลิปนี่